สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็มาพบกับแชมป์เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทริปถ่ายภาพที่บ้านศิลปินคลองบางหลวงในวันนี้นะครับ ก็ครั้งนี้นะครับจะมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเป็นถึงนักกิจกรรมจิตอาสาที่คอยช่วยเหลือคนมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำน้ำพริกขายอยู่ ซึ่งเรารู้จักกันดีนั่นคือพี่นกนั่นเองนะครับ หรือพี่นกแดงเสรีภาพก็วันนี้นะครับพี่นกจะมาถ่ายภาพชุดไทยกับพวกเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าพี่นกจะสวยขนาดไหนจะโดดเด่นแค่ไหนก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
พราวพราวอันดวงแก้วแวววาม สดสีงามหลายหลากมากน้ำนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย
สวัสดีค่ะ นกแดงเสรีภาพค่ะ วันนี้นกแดงจะมาขายน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเพื่อคนรักประชาธิปไตยนะคะ มีน้ำพริกผัดกากหมู น้ำพริกปลาร้าผัด แล้วก็น้ำพริกตาแดงปลาย่างนะคะ น้ำพริกนกแดงนี่นะคะ ติดต่อได้ที่ Facebook น้ำพริกนกแดง แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม แปด ห้า ห้า สาม หนึ่ง แปด ค่ะ